ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ เป็นฮานอยมัดรวมนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP ใช้ใบแนวทางฉบับเดียวกันค่ะ วันนี้อาจารย์ให้เด่นที่ 2 ฟันที่ 2 นะคะ ชุดตัวเจาะวันนี้ค่ะ 2 3 2 5 2 8 เม็ดเดียววันนี้ 2 7 นะคะ ชุด 3 ตัว 8 2 7 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ แนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคค่ะ วันนี้อาจารย์ชอบ 2 ฟัน 2 นะคะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ค่ะ ฮานอยอุตสาหกรรมนะคะ ออกผลพร้อมกันกับรอบปกติค่ะ วันนี้อาจารย์ให้เด่นที่ 8 และ 1 นะคะ ชุดตัวเจาะวันนี้ค่ะ 80 83 87 10 13 แล้วก็ 17 นะคะ ชุด 3 ตัวมี 085 และ 015 ค่ะ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ